ทางด้าน
วัดสระเกศเองเนาะ
วัดอื่นๆ นั้นขึ้นไปดูข้างบนน่ะยาก ไม่ค่อยจะมีที่ดู แต่ที่วัดสระเกศนี้นะ ถ้าหากว่าขึ้นไปบนภูเขาทองแล้วก็จะเห็นกุฏิก่ออิฐถือปูนหมดทั้งวัด แต่ว่า ศาลาการเปรียญอุโบสถ ทำจน มีความมั่นคงถาวร และมีความสวยงาม
เดี๋ยวผมลงไปก่อนดีกว่า คณะผมไปเนี่ย
เขาก็ค้นกระเป๋าเราเหมือนเดิม อันนี้เป็น
แต่ว่าความ